ก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้จักกับแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Obec Content Center กันก่อนนะคะ ซึ่งจะให้บริการเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด 8 ประเภทนะคะ 1. หนังสือ 2. วิดีโอ 3. รูปภาพ 4. เสียง 5. แอปพลิเคชัน 6. ข้อสอบ 7. เทมเพลต และ 8 แฟลชโดยคอนเทนต์ที่เลือกมานำเสนอนะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์วิดีโอไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของแอปพลิเคชันนะคะ คลิกเลือกวิดีโอค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกเลือกหมวดหมู่นะคะ เพื่อที่จะเลือกระดับชั้นแล้วก็กลุ่มการเรียนรู้ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นระบบก็จะประมวลผลนะคะ แล้วก็จะได้ผลการค้นหาที่เราต้องการค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะนำเสนอเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อเจอคลิปที่คุณครูต้องการแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ โดยเราจะนำคอนเทนต์วิดีโอที่เราได้ค้นหาไว้นะคะ มาแชร์หน้าจอใน Google Meet นะคะ เพื่อที่จะสอนนักเรียนนะคะ มาดูตัวอย่างในรายวิชาภาษาไทยกันเลยค่ะ ในขณะที่เราแชร์หน้าจอนะคะ เราก็สามารถเปิดแบบออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนได้ดูไปพร้อมๆกับเราเลยนะคะ ข้อดีของการนำคอนเทนต์วิดีโอมาใช้ร่วมกับ Google Meet นะคะ ก็จะทำให้คุณครูเนี่ยสามารถจัดการเรียนรู้ได้ตามปกติเลย ในคลิปนะคะก็จะเป็นบรรยากาศการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยนะคะ
คำเอกคำโทหมายถึงอะไร ครูเคยบอกใช่ไหมคะคำเป็นสระเสียงยาว ใช่ไหมคะอัมไอไอเอาและแม่นมยวงคำตายใช่ไหมคะ หมายถึงคำที่ใช้สระเสียงสั้น ครูเคยบอกไว้จำให้มั่นใช้แม่กบฏแม่กบฏก็คือแม่กบ แม่กดและแม่กบจำได้ไหมใครจำได้ไป5 คะแนนจำได้ไหมคะ
และนี่เป็นเพียงตัวอย่างการนำคอนเทนต์วิดีโอมาใช้งานนะคะ นอกจากนี้แพลตฟอร์ม Obec Content Center นะคะ ยังมีคอนเทนต์ต่างๆ ที่มีประโยชน์ให้คุณครูเลือกนำไปใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์นะคะ ลองไปศึกษาและนำคอนเทนต์ดีๆไปใช้งานกันเลยค่ะ